สวัสดีค่ะ เล่าสู่ฟังนะคะ คือบ้านเราเนี่ยรอดทุก season เลย ตอนนี้ก็ season four season five กันแล้ว เราก็ยังรอดอยู่ แต่ว่าวันนี้มีอาการนะคะ คือว่าแฟนนะคะ มีอาการเจ็บคอนะคะ แล้วก็แบบว่าครั่นเนื้อครั่นตัว แล้วก็มีอาการแบบปวดตามเนื้อตัว ซึ่งตลอดระยะเวลาเกือบ สองสาม ปีที่มีโควิดนะเราแทบจะไม่ได้ไปโรงพยาบาลกันเลยนะคะ เพราะว่าเราดูแลตัวเอง แล้วก็พอใส่แมสมันก็ช่วยทำให้แบบ ไม่ค่อยเป็นอะไรกันนะนะ พอวันนี้ไป ณ โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง พอเราบอกอาการไปแล้วเราก็ตรวจ เอ ที เค เอ ที เค กันไปแล้วนะ ผลมันก็เป็นลบอะนะ เสร็จ พอบอกอาการเขาก็บอกว่าให้ ไปตรวจอีกเขาเรียกว่าอะไรนะ แผนก ทางเดินหายใจอะนะ แล้วก็เอาเราไปรวมกับแบบว่าบางคนก็มีอาการเยอะนะ ไอด้วยเงี้ย น้ำมูกซิดซัด เราไปยืนเราก็รู้ความรู้สึกคือ เรามารักษาหรือเรามารับเชื้อเนี่ย ก็เลยแบบอ่ะโอเค ตรงนี้อาจจะไม่เหมาะแล้วที่ที่เขาให้รอก็คือมันร้อนน่ะ คนมันเยอะ แล้วก็ จุดที่เป็นห้องแอร์มันก็แคบๆนิดเดียว แล้วก็ให้เราอะรอข้างนอกเนาะ มันก็ร้อนด้วย เราก็เลยตัดสินใจอ่ะไปอีกโรงพยาบาลนึง พอไปอีกโรงพยาบาลนึง กว่าจะไปถึงกว่าจะหาที่จอดได้ พอเราเข้าไปเพื่อจะลงทะเบียน เออ คนไข้คะ คืออย่างนี้นะคะ ช่วงเนี้ยโรคอะมันระบาดเยอะ ทีนี้ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็จะแยกนะคะ ให้ไปตรวจในจุดที่เป็นแผนกทางเดินหายใจนะคะ โอเค เรารับทราบ เพราะว่าเราเห็นแล้ว เราเห็นจุดแล้ว อ่า แต่ว่าเราจะรับแค่ ห้าสิบ คนต่อวันนะคะ ซึ่งตอนนี้คิวอะเต็ม ห้าสิบ เต็ม ห้าสิบ คนไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าจะมานะคะ ให้มาพรุ่งนี้ใหม่นะคะ แล้วก็โรงพยาบาลนะคะ จะเปิดให้จองตั้งแต่ตีสามค่ะ ผ่านนะ สุดเด็ดจอกลับบ้านเลยค่ะ ก็เลยกลับมาแล้วก็มาซื้อยา ยาพ่นคอนะคะ พ่นเองแล้วก็ทานยาเท่าที่มี ไปตามอาการที่ที่มีที่บ้านนะคะ ตอนนี้เลยยังยังไม่ได้เข้ารับการรักษาเลยค่ะ เซอร์ไพรส์มาก ไม่เคยรู้เลยว่าเป็นอย่างนี้